มาครับ รีวิว Sakamoto Days EP ที่ 3 นะครับอนิเมะที่กำลังร้อนแรงอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับซีซั่นนี้ต้องบอกว่าเรื่องนี้เลยนะที่คนดูกันเยอะนะ ที่แบบเป็นแบบโชเนนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นี่ไฮไลท์ก็น่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างคุราปิก้ากับฮิโซกะในเวอร์ชันซาคาโมโตะเดย์นะ <laughs> เพราะว่าทั้งสองตัวละครนี้หน้าตาเหมือนในตัวละครใน Hunter x Hunter เลย <laughs> ก็สนุกดี ดูได้เพลินๆนะผมว่าสนุกดีนะ คือ เรื่องราว เขาเรียกว่า arc ใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ ซาคาโมโตะเนี่ยกำลังโดนตั้งค่าหัว 1,000 ล้านเยนนะ จากบรรดาเหล่านักฆ่า แล้วก็โดนไล่ล่าจากเหล่านักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องราวรองๆในตอนนี้ก็จะมีการ ไป สวนสนุก ชูก้าพาร์ค ไปพาลูกของซาคาโมโตะไปเที่ยวนี่แหละครับ แล้วก็ต้อง เจอกับเหล่านักฆ่าที่บุกเข้ามา คนสองคนจากองค์กรนักฆ่าแล้วพวกชินพวก ลู่อะไรเงี้ยไม่อยากให้ซาคาโมโตะนี่โดนรบกวนจากการพักผ่อนก็เลยจะต้องคอยปกป้องครอบครัวนี้ สนุกดีครับผมว่าจุดเด่นเลยน่าจะเป็นในเรื่องของ ความ feel good นะดูไปก็อารมณ์ดีแล้วก็แอคชั่นก็ทำได้โอเคนะภาพมันเขยื้อนเยอะนะ ผมว่าภาพมันเขยื้อนค่อนข้างเยอะเลยขยับเขยื้อนดีเลยล่ะ เห็นหลายๆคนบ่นเรื่องงานภาพนะผมไม่ติดอะไรมากนะดูได้ สนุกสนุกไปเน้นเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับน่าจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มีตัวละครใหม่มาอีกตัวด้วยนะเป็นเพื่อนของซาคาโมโตะ ชื่อไอ้นางงูโมะ ออกมาตัวละครลับ น่าจะมีบทในภายภาคหน้าแน่ๆนะครับเปลี่ยนหน้าได้ด้วย อีกความสนุกหนึ่งของซาคาโมโตะ มันไม่ใช่การ์ตูนที่อิงความเรียวนะ ที่ดูมาหลายตอนแล้วตัวละครบางตัวเก่งๆโผล่มาจะมีความสามารถพิเศษเอายกง่ายๆอย่างชินน่ะ อย่างชินที่ว่า อยู่ข้างเดียวกับซาคาโมโตะสามารถอ่านใจได้อย่างเงี้ยใช่ไหม ดูอย่าง นางงูโมะนี่ไม่รู้ว่ามีความสามารถอื่นอีกหรือเปล่านะครับตอนแรกนี่ตกใจเลยไอ้เหี้ยนึกว่าพี่น้องฝาแฝดซาคาโมโตะ สามารถเปลี่ยนหน้ามาเป็นซาคาโมโตะได้ว่าแล้วทำไมตอนนี้มันพูดเยอะจัง <laughs> ถ้าตอนนี้ให้คะแนนเยอะขึ้นมาหน่อยนะผมว่ามันก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มสนิทกับตัวละคร เริ่มรู้จักตัวละครหลายๆตัวนะครับเอาไปสัก8แล้วกันเต็ม10สำหรับผม ใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้าให้เทียบแนวๆนี้ด้วยกันน่ะเอาแบบแนวๆนี้เลยนะอารมณ์แบบนี้นะ feel แบบนี้ ถ้าเทียบกับ Spy Family อ่ะไอช่วงซีซั่น1อ่ะผมว่า Spy Family ดีกว่าว่ะ ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวไม่รู้ว่าใครคิดยังไงยังไงลองคอมเมนต์ได้ แต่ว่า Spy Family ก็จะไปแผ่วซีซั่น2 ซาคาโมโตะก็อาจจะ peak ขึ้นเรื่อยๆนะเห็นหลายๆคนบอกว่า มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ต้องรอดูนะครับ แอดคุรุโซราบอกซาคาโมโตะเห็นล่าสุดเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ใช่อังกฤษเปิดตัวแรงอันดับ2รองจาก Squid Game สมาชิก iRiver บอกไปนวดมาเหรอโดนเส้น คืออะไรวะ แอดมินฟ็อกมาไม่ทันโซโล่ผมให้ 7.5 เต็ม 10 เลือกวางบทมาโอเคสำหรับตอนปูแบบนี้เขาเกี่ยบททางพี่หวังออกมาเพื่อหาจุดยืดถือว่าฉลาดดีชอบ ไอ้ห่ากูดูซาคาโมโตะมึงมารีวิวโซโล่อะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้ครูบอกว่าอันดับบ้านเราดูแปลกๆเรื่องอันดับหนึ่งคนพูดถึงน้อยกว่าเรื่องนี้ ฉากสู้ที่ปลอมว่าเป็นการแสดงตอนท้ายนึกถึงฉากการแสดงในเรื่องอินุยาชะเทพอสูรจิ้งจอกเงินกับซิตี้ฮันเตอร์ ฉากสุดท้ายนี่แม่งก็เวอร์ชิบหายเลยนะชินเนี่ย โดน ไอฮิโซกะเอามีดปาดติดยาพิษตาจะมองไม่เห็นตาไม่สามารถมองเห็น แต่ว่าใส่ชุด กระต่ายสีชมพู ปิดหน้าปิดตาอ่านใจจากพระเอกที่นั่งดูการแสดงแทนแล้วก็อ่านความเคลื่อนไหวของศัตรู จากที่พระเอกบอกใบ้ซาคาโมโตะบอกใบ้ให้ไอ้เหี้ยเก่งเลยเวอร์จัด <laughs> มุกหาช่างหามุกต่อสู้มาเท่ดี แต่ไม่คิดว่าไอฮิโซกะนี่มันจะไปเร็วขนาดนี้นะเนี่ยกับไอคนที่ใส่หน้ากากอนามัยอ่ะไปคู่เลย อุตส่าห์นั่งอยู่ในองค์กรเท่ๆประมาทพระเอกจัดแอดฟ็อกบอกซาคาโมโตะตอนนี้ผมให้9เต็ม10นึกว่ามันจะยังปูตัวละครได้ละครหลักเพิ่มอย่างนี้สรุปว่ามันพักช่วงแล้วเปลยเวิร์น setup ของเรื่องนี้เฉยเลย ถือว่าทำดีน่าสนใจขึ้นมาก มีอาจมีเหมือนปูปูด้วยนะว่าไอ้นางงูโมะอาจจะมาเป็นศัตรูในตอนหลังนะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูนะแต่ดูท่าดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นมิตรนะ ถ้าอ่านจาก character เนี่ยหน้าตามันดูแบ๊วๆดูแบบหวานๆหน่อยแต่ไม่แน่ก็อาจจะเป็นตัวโกงก็ได้ แอดคูรูบอกผมว่าเรื่องนี้น่าจะเวอร์กว่า Spy Family อย่างเพื่อนซาคาโมโตะปลอมตัวโคตรเร็ว ลอยยังต้องใช้เวลาเปลี่ยนหน้ากาก สเกลของเรื่องนี้มันก็จะ up ขึ้นมาหน่อยนะครับ พลังมันมีความแฟนตาซีเยอะด้วย <laughs> แอดครูบอกผมก็ชอบ Spy Family มากกว่าครับ แอดฟ็อกบอกจังหวะเล่าทำน่าสนใจจัดตอนนี้ทั้งเปิดเผยองค์กรศัตรูที่ตั้งค่าหัว ดงเดนไคเปรยพวกออเดอร์เปิดตัวนางงูโมะแล้วก็แอบจับประเด็นมา พลังชินนิดๆหลังจากคิรูถามแต่มันไม่ทันตอบเพราะมีนักฆ่ามาพอดีอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมีเฉลยนะก็ขอบคุณแอดฟ็อกที่เสริมเข้ามาด้วย มีจังหวะที่ลู่ถามเหมือนกันว่าได้พลังนี้มายังไง เดี๋ยวก็คงจะมีเฉลยในภายภาคหน้าอะไรเงี้ยเนาะ มาแน่ ดูแล้วนี่ซาคาโมโตะซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็น ร้านสะดวกซื้อที่มีความปั่นป่วนเนาะหลังจากลู่เข้ามา ลู่แม่งไม่ค่อยตั้งใจทำงาน แอดครูบอกอันดับผลโหวตล่าสุดเพิ่งมา top 5 มีเรื่องอันดับ 5 My Happy อันดับ 4 ซาคาโมโตะอันดับ 3 Solo Leveling อันดับ 2 แฟนสาวร้อยอันดับ 1 หมอยาอีกแล้วเหรอหมอยาอีกแล้วเหรอ โอ้หมอยาตัวท็อปเว้ยเฮ้ย หลายๆคนชอบ อีกอย่างที่บันเทิงตอนนี้คือพวกนักฆ่าตัวประกอบเข้าเส้นจัดนักฆ่าแต่ละคนทีมชัดกว่าแฝดตอนที่แล้วนักฆ่าพิซซ่านักฆ่าพาโรง คือนักฆ่ามัน design character ออกแบบ ลายเส้นมาดีมากเลยนะ ตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วที่ผมชอบอ่ะไอ้นักฆ่าฝาแฝดอ่ะ มาในตอนนี้นักฆ่าก็ดูแต่ละคนมันดูจิตๆมันดูโหดดีนะเว้ยอันนี้เป็นอะไรที่ ยกนิ้วให้เพราะว่า มันไม่ได้ออกแบบมาดูแบบเป็นทีมติ๊งต๊องนะพวกนักฆ่าที่จะมาฆ่าซาคาโมโตะนี่คือแบบจริงๆแล้วมันจริงจังนะเว้ยแต่ว่าพวกตัวเอกอ่ะมันทำให้กลายเป็นเส้นเรื่องที่แบบ feel good ซะอย่างนั้นอ่ะสดใสขึ้นมาทันทีอ่ะ อาจจะด้วยสเกลพลังมันยังห่างกันมากเกินไปยังไม่เจอตัวโหดจริงๆ เดี๋ยวเจอตัวโหดจริงๆเนี่ย ความเข้มข้นหรือว่าความจริงจังมันจะมากกว่านี้แน่ๆแหละครับอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยไม่เหมือนที่ผมดูล่าสุดช่วงนี้นะดราก้อนบอลไดมะ โอ้โหดูไป เข้าสู่ตอนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แม่ พูดแล้วก็บ่นให้ฟังหน่อยแล้วกันดราก้อนบอลไดมะกูตอนนี้เข้าสู่ตอนที่13แล้วยังง้องแง้งยังแบบเด็กอยู่เลยอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะมีความจริงจังตอนไหน เอาใจเด็กจ๋าอยู่เลยเฮีย แอดครูบอกว่าชอบตัวละครจีนเวลาพูดอัวนึกถึงกินทามะกับยอดกุ๊กแดนมังกร น้องลู่ใช่ไหม ในซับไทยมันอัวไหม ผมเป็นภาคไทยดิเรื่องนี้ผมเลยไม่รู้ว่ายังไงนะครับ สมาชิกไอริเวอร์บอกนี่หมอยามาแล้ว ไอ้ครูบอกไมแฮปปี้ติดอันดับผลโหวตด้วยแฮะคนญี่ปุ่นน่าจะดูเยอะแน่นอนแหละครับ My Happy ก็จะถูกจริตคนญี่ปุ่นหน่อย แนวย้อนยุคอะไรเงี้ย แนว เขาเรียกว่า แนว มารยาอะไรเงี้ยดราม่าย้อนยุค ตอนแรกหนึ่งไม่ใช่เหรอซากะไงล่วงมาอันดับ4ซากามาโตะคนไม่ hype แล้วหรือเปล่านี่อนิเมะเห็นคนบ่นเรื่องภาพเยอะไหม แอดฟ็อกบอกดูเข้มๆแต่ทีมก็ดูสร้างสรรค์ตอนนี้มันทำให้สนใจโลกนักฆ่าของซาคามาโตะแบบพุ่งเลย แต่ที่แน่ๆไอ้เนี่ยโหดแน่เนี่ยนางุโมะโหดแน่ ใช่ป่ะ ไอ้ครูบอกดราก้อนบอลไดมาผมเห็นในโซเชียลคนก็บ่นนะว่าเนื้อเรื่องน่าจะเบื่อพยายามเป็น GT ยุคใหม่เหรอ เอาใจเด็กชิบหายเลยขนาด GT มันยังมีความจริงจังนะเว้ยแอดครู GT ช่วงแรกอ่ะเดี๋ยวมันไปเจอพวกเบบี้พวกอะไรเงี้ยมันก็เป็นบอสที่โหดแล้วก็จริงจังแล้วนะ แต่ไดมะมันจะจบแล้วอ่ะมันยังไม่มีบอสที่จริงจังเลยมันยังแบบ ก้องแก๊งเอาใจเด็กอยู่เลยอ่ะ เหลือแค่ไม่กี่ตอนก็จบแล้วดราก้อนบอลไดมะนี่อยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะแอดครู ผลโหวตอนิเมะอ่ะมีปะมีติดเทรนกับเขาไหมดราก้อนบอลไดมะอ่ะ ยังแม่งเอ้ยอุตส่าห์ออกมาแม่งเอาใจเด็กเกิน แอดฟ็อกบอกจอมานคูเท่ยังดราก้อนบอลโอ้โหอย่าหวังเลยจอมานคูจอมานดูเฮีย โอ้โห อะไรวะ <laughs> โอ้ ถอนหายใจวะ ประมาณนี้แล้วกันครับ Sakamoto Days ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันแล้วครับฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครยังไม่ได้เข้ามาได้ครับเวลานัดดูอนิเมะผมนัดในกลุ่มไลน์เพื่อนๆใครที่หลงเข้ามาดูเข้ามาได้นะครับบางทีวันเสาร์ไม่ว่างผมก็จะนัดมาดูวันอาทิตย์แบบนี้แหละผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์ว่าดูกี่โมงนะครับแล้วเจอกันนะครับ ไอ้ครูบอก GT เนื้อเรื่อง จบสมบูรณ์กว่าด้วย แอดฟ็อกหัวเราะฮ่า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  สมาชิกไอซ์บอกต้องเอาผลงาน Netflix เลยดีกว่าผลโหวตนี่เพจอื่นก็ไม่เท่ากัน ผลโหวตที่เอามาคืออนิเมะเทรนไงของแอดครูเมื่อกี้ อย่างเอาถ้าเอาในสตรีมมิ่ง Netflix ด้วยกันอ่ะแม่งอนิเมะช่วงนี้ก็เยอะมากๆเนาะน่าจะแยกอันดับอนิเมะไปเลยได้รู้เลยว่าเรื่องไหนแม่งคนดูเยอะ ถ้ามันอิงจากความนิยมจริงๆอะนะ ผมก็ไม่ค่อยเชื่ออันดับสักเท่าไหร่หรอกใน trending ของ Netflix อะ พวกซีรีส์พวกภาพยนตร์อะไรเงี้ยบางเรื่องนะบางเรื่องอะที่มาใหม่อะ หรือไม่ก็เป็นของ Original Netflix เขาก็ต้องดันมาอยู่อันดับแรกๆอยู่แล้วให้คนดูเยอะๆหรือว่าซื้อมาอะไรเงี้ยอย่างเช่นละครไทยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย อันดับ1อันดับ2เงี้ย ไม่เชื่อเลยว่าใครจะไป ติด Netflix เพื่อมาดูละครไทยช่องวันวะ เชื่อแบบผมไหม <laughs> เหมือน Netflix น่าจะซื้อลิขสิทธิ์ละครจากช่องวันมาช่วงหลังไม่มาทุกเรื่องเลย แล้วก็ไป drop original จากทางเกาหลี ช่วงนี้เราจะเห็นว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยจะน้อยลงเยอะมากเลยนะ จากทางทีวีอะนะสมัย Netflix มาแรกๆทำตลาดบ้านเราอะ ที่มีซีรีส์เกาหลีดังๆอะเพราะว่าไปดึงจากทางทีวีช่องของเกาหลีมาแทบจะทุกช่องเลย เรื่องไหนดังๆนี่มาหมดแต่ตอนหลังนี่ บางเรื่องเขาก็ปล่อยเลยนะน่าจะโดนทั้ง ดิสนีย์ Prime Video อะไรเงี้ยแย่งไปเยอะเลย จะเห็นบางเรื่องก็ไปตามช่องอะไรมากมาย เจอกันเรื่องหน้าครับแอดฟ็อกเจอกัน อ่ะฮะ50อันดับไม่ติดเลยเหรอดราก้อนบอลไดมะ จริงปะเนี่ย เฮ้ย เขาไม่เอามานับหรือเปล่า <laughs> น่าสงสารน่ะ แอดครูผมก็ไม่เชื่ออันดับในสตรีมมิ่งบางเรื่องอย่าไปเชื่อเลยครับ อย่าไปเชื่อเลย คือตอนแรกๆที่มาใหม่ๆก็ยังพอเชื่อนะแต่พอหลังๆไปไม่เชื่อแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะบางเรื่องแม่ง ละครไทย ไม่น่ามีคนดูแบบ เงียบๆแม่งมาได้ไงแต่อย่างแม่หยัวอะไรอย่างเงี้ยพอโอเคนะมันดังจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่บางเรื่องนี่อะไรวะ พลังจอมมารครูถึงกับไม่ติดเฮียแม่งไม่ติด50อันดับเนี่ยนะมันมีการ์ตูนที่แบบดีกว่าดราก้อนบอลไดมะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ50อันดับในซีซั่นนี้ เดี๋ยว ซีซั่นเนี้ยตอนเนี้ยการ์ตูนที่ฉายอนิเมะ มันมีเป็นร้อยเรื่องเหรอที่แอดคุรุเคยบอกอะแต่ถึงขั้นไดมาไม่ติดนี่โอ้โห50อันดับ เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะ ขี้หมูขี้หมาก็สักอันดับ30อะไรอย่างเงี้ยยังพอโอเคนี่50ไม่ติดหรือเขาไม่นับหรือเปล่า มันแปลกเกินไป <laughs> โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกัน อาทิตย์หน้าสวัสดีทุกคนครับ